เนี่ยค่ะการทำวัดเช้าเนี่ยแล้วปกติที่เราทำเนี่ยเราต้องสวดไหมแล้วสวดบทอะไร
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
ค่ะแล้วก็เรื่องที่สองนะคะ
เดี๋ยวลืมเอารออันต่อไปเพราะตอบแล้วมันยาว
เวลา
<coughs> สวดไหมแล้วสวดอะไร การสาธยายธรรมผู้เจ้าบัญญัติไว้นี่ ออกมาให้สาธยายธรรมเหตุผลผู้เจ้ามีหมด นะ เพื่ออะไรพระสูตรที่หนึ่งเพื่อความตั้งมั่นของพระสัทธรรมเป็นธรรมเครื่องให้ถึงวิมุตติเป็นอาหารของความเป็นพหูสูตเป็นองค์ประกอบของการเป็นบริษัทที่เลิศทำให้ไม่เป็นมลทิน เป็นบริขารของจิตเพื่อความไม่มีเวรไม่เบียดเบียนเป็นเหตุให้ละความง่วงได้ นี่คือเหตุผลของการสาธยายธรรม แต่สาธยายธรรมที่ถูกต้องคืออะไร หนึ่งต้องสวดคำพุทธเจ้าสองต้องเข้าใจเกิดปิติเกิดความสุขจิตตั้งมั่นทุกวันนี้สวดคำพุทธเจ้าไหม ไม่ได้ตรวจเลย สวดคำที่คนแต่งขึ้นเกือบทั้งนั้นเลยเพราะนั้น คำถามต่อไปผู้เจ้าสวดอะไรเราควรสวดอะไรผู้เจ้าสวด มีใครรู้ เห็นนะศูนย์ มีใครทราบ กฎอิทัปปัจจยตา นะผู้เจ้าสวดนี้สี่บรรทัดเองเห็นไหมนี่ ไม่ได้ยืดยาวอย่างที่เรานั่งสวดกันเลยเป็นชั่วโมงนี่เห็นไหม อิมัสมิงสติอิทังโหติเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีอิมัสสุปาทาอิทังอุปชติเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสมิงอสติอิทังนโหติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีอิมัสสนิโรธาอิทังลุชติเพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไปแค่นี้เองจบแล้ว และสวดอะไรอีก สวดปฏิจจสุบาทวงรอบเกิดและวงรอบดับ เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายเพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายนะเพราะมีสลายนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาตัณหาอุปทานภพชาติชรามรณะ สวดลำดับเหตุของการเกิดขึ้นแห่งความตาย และสวดลำดับการดับไปของความตายเพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียวจึงมีความดับแห่งสังขารเพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณ ไล่มาจนกระทั่งชาติชรามรณะดับความตายดับ ลำดับอย่างนี้เห็นไหมเป็นเหตุเป็นผล ไม่ต้องมีอิทธิปาฏิหาริย์ใดๆคนมีอิทธิปาฏิหาริย์ตายเรียบหมด <coughs> นะแก้ปัญหาความตายไม่ได้ ผู้เจ้าจึงบอกน้อยคนนักที่จะเห็นว่าธรรมะของพระองค์คือปาฏิหาริย์อย่างแท้จริง โยมไปตื่นเต้น กับการดูจิตมีอิทธิปาฏิหาริย์เหาะเหินเดินอากาศได้ปลุกเสกเลขยันต์ตายเรียบในพวกเนี้ย เทวดาพรหมมีปาฏิหาริย์ก็ตายหมด นะ ทำไมเทวดานะเหาะมาฟังธรรมทำอะไรเหาะได้เก่งทำไมไม่ไปอยู่ของเขาเองทำไมต้องเหาะมาฟังธรรมผู้เจ้า ก็เพราะว่าเขาต้องตายเหมือนกัน และเมื่อตายแล้วเนี่ยผู้เจ้าบอกว่า เท้าเธอนั้นก็ยังไม่รอดพ้นไปได้เสียจากนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย นะ ชาตินี้เป็นเทวดาเหาะได้ชาติหน้าไปเป็นสุนัขขี้เลื้อนงานกล่อยไหม เนี่ย จึงไม่มีประโยชน์เรื่องอิทธิปาฏิหาริย์มันไม่มีประโยชน์โยม อย่าเสียเวลาเรื่องขวางหนทางธรรม นะ ความรู้พวกนี้ไม่เป็นไปพร้อมเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือเพื่อนิพพาน เวลาของชีวิตมีน้อย100 ปีแป๊บเดียวและไม่รู้ด้วยว่าใครจะตายเมื่อไหร่ ต้องมาเร่งศึกษาอริยสัจสี่พุทธวจนะอย่างเร่งด่วนเปรียบเหมือนบุรุษมีไฟไหม้ลุกโพลงเสื้อผ้าหรือผมบนศีรษะ นะผู้เจ้าให้ทำอะไรก่อน สาวกบอกว่าดับไฟที่ศีรษะก่อนผู้เจ้าบอกอย่าพึ่งรู้อริยสัจก่อน ด่วนขนาดนั้นเห็นไหมเพราะไม่รู้เราจะตายเมื่อไหร่